สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ Paelek ในช่อง Paelekปลวกน้อยต่างแดนค่ะ วันนี้เป้มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้เป้จะมาพูดถึงเรื่องการหางานหรือการสมัครงานในประเทศเยอรมันนะคะ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวเป้เนี่ยก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไร แต่ว่าคือเป้ทำงานเนี่ยเป้ก็มองว่าเฮ้ยสมัยตอนที่เป้มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยเป้ก็ไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไงแบบไหนนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็เผื่อจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ คนที่เพิ่งมาอยู่ประเทศเยอรมันใหม่ๆ คนที่ยังไม่มีงานทำหรือว่าคนที่กำลังหางานทำหรือคนที่ยังไม่เก่งเรื่องภาษานะคะ เป้อยากจะบอกว่าเราไม่เก่งภาษาแต่เราก็สามารถทำงานได้เนาะคือจริงๆแล้วมันมีหลายงานนะคะ มันไม่ใช่ว่ามีแค่3งานที่เป้จะยกตัวอย่างมาให้เพื่อนๆฟังนะ คือทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะเลือกงานแบบไหน แต่สำหรับตัวเป้เนี่ยเป้มองว่า มันง่ายแล้วมันก็โอเคสุดแล้วสำหรับคนที่เพิ่งมาอยู่ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเก่งภาษานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะว่ามันมีงานอะไรบ้างค่ะสำหรับงานแรกนะ ก็เป้อยากจะมาแนะนำงานนวดค่ะ คือสำหรับคนไทยที่มาอยู่ประเทศเยอรมันใหม่ๆเนาะหรือว่าเข้ามาอยู่ในต่างแดนเนี่ยคือประเทศอื่นไปไม่รู้นะ แต่ว่าสำหรับประเทศเยอรมันเนี่ยคืองานนวดเป็นอีกงานหนึ่งหรือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าประเทศเยอรมันเนี่ยถ้าสมมติว่าจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นงานนวดก็จะต้องมีใบรับรองมาจากเมืองไทยหรือว่ามา ทำที่นี่ก็ได้เนาะก็คือมันเป็นตัว certificate เนาะคือสามารถนวดได้คนไทยในต่างแดนเนี่ยส่วนมากนะคะ คือร้านนวดไทยเนี่ย95% เนี่ยจะเป็นคนไทย ซึ่งมันก็จะง่ายเนาะสำหรับการพูดคุยหรือการตกลงราคากันอะไรพวกนี้ค่ะสำหรับประสบการณ์ของตัวเป้เองนะเป้ก็เคยทำงานร้านนวดไทยมาก่อนนะแล้วก็ถามว่าค่าแรงโอเคไหมมันก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะซึ่ง ค่าแรงเนี่ยเขาจะให้เป็นชั่วโมงเนาะคิดเป็นชั่วโมงทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ร้านที่เราไปทำนะ อย่างเช่นอาจจะมีเริ่มต้นชั่วโมงละ12 ยูโร15 ยูโร18 ยูโรแล้วแต่เจ้าของร้านเขาจะให้นะคะ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยสามารถคุยกับทางเจ้าของร้านได้เลย ซึ่งเป้เห็นว่าทางที่เนี่ยค่ะ คือทางร้านนวดไทยเนี่ยคือหาคนเยอะมากๆเลยเนาะหาหมอนวดอะเยอะมาก แล้วมันดียังไงภาษาเราไม่ต้องใช้เยอะหมายถึงว่าคือเรานวดเนี่ยคือเราไม่ต้องไปคุยกับลูกค้าเยอะ คือลูกค้ามานวดก็แค่ศัพท์ที่ได้ก็คืออาจจะเป็นถามว่าลูกค้าเนี่ยมีนัดกี่โมง หรือว่าเจ็บปวดตรงไหนมามีการแก้อาการให้ได้ยังไง สมมุติลูกค้ามีอาการปวดหัวไหมมีโรคประจำตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นศัพท์ง่ายๆเนาะก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะ เป็นอีกงานหนึ่งที่มันน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ตัวเป้เป้ก็เคยทำมา หรือถ้าคนไทยคนไหนหรือว่าคนไหนที่ไม่ชอบงานนวดหรือว่า นวดไม่เป็นไม่เคยนวดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือดูแล้วเฮ้ยคือไม่ชอบเป้ก็มีตัวเลือกต่อไปให้เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวไปฟังกันต่อเลยค่ะ ค่ะสำหรับงานที่2นะคะที่เป้อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะก็เป็นงานทำความสะอาดซึ่งตัวเลือกนี้เป้ก็ทำอยู่นะคะคือเป้ทำความสะอาดอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะถามว่างานทำความสะอาดเป็นงานที่โอเคไหมสำหรับตัวเป้นะเป้ว่ามันโอเคมากๆเลยแล้วก็การทำงานเนี่ยทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะมีทั้งทำงานทำความสะอาดทั่วไปตามโรงพยาบาลหรืออะไรพวกนี้ค่ะก็แล้วแต่เนาะว่าเราจะไปสมัครงานหรือว่าเราจะไปเจองานแบบไหนซึ่งค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็สตาร์ทอยู่ที่8.50 ยูโร เขาให้เป็นชั่วโมงนะคะหรือถ้าเจอบริษัทดีหน่อยอย่างตัวเป้เป้จะเจอบริษัทที่โอเคหน่อยเขาก็จะให้ค่าแรงสูงหน่อยก็อาจจะ12 13หรือถึง15ยูโรนะต่อชั่วโมงเนี่ยค่ะแล้วงานทำความสะอาดเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะเป็นอีกงานหนึ่งที่มันไม่ยากเลยแล้วก็เป็นอิสระมากๆด้วยหมายถึงว่าคือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำความสะอาดคือเวลาเราเหนื่อยเราก็ยืนพักได้อะไรได้อะไรอย่างนี้เนาะคือมันก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ภาษาเราก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมายนะ คือคนทุกคนเกิดมาก็ทำความสะอาดเป็นอยู่แล้วเนาะโดยทั่วไปแล้วก็ส่วนเรื่องภาษาที่ใช้ในการสื่อสารมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายก็เต็มที่ก็จะเป็นศัพท์คำศัพท์ที่เราคุ้นเคยนะบริษัทเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเปิดรับสมัครตามอ่านหนังสือพิมพ์ตามป้ายโฆษณาอะไรพวกนี้ค่ะเขาจะมีประกาศรับสมัครงานอยู่เนาะแล้วก็บางบริษัทเนี่ยเขาจะรับทำงานเต็มวันทำงานพาร์ทไทม์หรือว่าทำงาน mini job ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งดีๆนะคะที่เป้อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองศึกษาแล้วก็ลองหาดูแล้วอีกอย่างมันก็เป็นงานที่มีรายได้ที่ดีมากๆเลยทีเดียวแล้วตัวเป้เป้ชอบมากๆเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปฟังงานต่อไปเลยค่ะ สำหรับงานที่3ที่เป้จะมาแนะนำให้เพื่อนๆเนาะก็เป็นงานในครัวค่ะไม่ว่าจะเป็นงานล้างจานหรือว่างานเตรียมของให้พ่อครัวนะคะคือ เป้จะไม่พูดถึงการเป็นพ่อครัวหรือแม่ครัวนะอย่างที่ประเทศเยอรมันเนี่ยกรณีที่อยู่ร้านอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นพ่อครัวในร้านอาหารเยอรมันอะไรพวกนี้มันก็จะต้องมีใบหรือว่าต้องผ่านการเรียนสอบการสอบมาอะไรอย่างเงี้ยคือพ่อครัวก็เป้จะไม่พูดถึงเนาะเป้จะพูดถึงงานในครัวอย่างเช่นงานที่สามารถช่วยเตรียมของให้พ่อครัวหรือว่างานล้างจานอะไรพวกนี้ค่ะก็เป็นอีกงานหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะก็คืองานในครัวเนี่ยก็จะเป็นงานหั่นผักเตรียมของเตรียมผลไม้อะไรพวกนี้ค่ะคือตัวเป้เป้ไม่เคยทำหรอกแต่ว่าเป้เคยไปรับจ็อบมาเนาะมันก็เป็นงานที่สนุกสนานพอสมควรแล้วก็คำศัพท์เนี่ยก็ไม่ได้ใช้เยอะมากเราก็รู้คำศัพท์ว่าผลไม้ชื่ออะไร การเตรียมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะต้องมีคือศัพท์มันก็ไม่ได้แบบยากมากๆแล้วอีกอย่างการทำงานเนี่ยคือเดี๋ยวเราก็เรียนรู้ไปเดี๋ยวเราก็ทำได้เนาะส่วนงานล้างจานที่ประเทศเยอรมันนะก็ส่วนใหญ่เขาจะล้างจานในเครื่องล้างจานนะคะเก็บจานใส่เครื่องอะไรพวกนี้แต่ว่างานล้างจานเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงเพราะว่าจานมันใหญ่มากเลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้ยืนล้างไงคือเราหยิบจานใส่เครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับค่าแรงนะคะในงานครัวหรืออะไรพวกนี้ก็เหมือนกันค่ะอาจจะสตาร์ทที่8.50 ยูโรเช่นกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบริษัทนั้นๆนะคะเพื่อนๆก็ลองหาดูวิธีการหางานก็เหมือนกันค่ะเหมือนกับงานทำความสะอาดหรือว่างานอื่นๆทั่วไปเนาะเขาอาจจะมีติดตามป้ายโฆษณาหรือว่าหนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้ค่ะเพื่อนๆก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะคะมันก็เป็นอีกงานหนึ่งนะที่น่าสนใจมากเลยจริงๆค่ะเป้เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยทำงานพวกนี้มาแล้วอะเนาะแล้วอีกอย่างเนี่ยพอเราเก่งภาษาขึ้นอะไรขึ้นเราก็สามารถไปเรียนต่อหรือว่าเราอาจจะไปทำ Ausbildung ได้หรือว่าเราอาจจะหางานที่ดีทำกว่านี้ได้นะคะก็สำหรับ3งานนี้ก็เป็นงานที่เหมือนกับว่ามันเป็นสะพานต่อให้เราไปหางานที่ดีทำได้จริงๆมันก็มีอีกหลายงานนะคะที่เพื่อนๆสามารถทำได้เนาะอย่างเช่นอาจจะเป็นงานเป็นแคชเชียร์หรือว่าเป็นเด็กเสิร์ฟหรืออะไรพวกนี้ก็ลองศึกษาลองตัดสินใจดูนะแต่ว่าอันนี้เป้ยกตัวอย่างง่ายๆเนาะหรือว่าเป็นงานง่ายๆเลยที่ไม่ต้องใช้ภาษามากแล้วก็มันก็เป็นงานที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะอย่างตอนที่เป้มาใหม่ๆเนี่ยคือเป้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป้จะไปเริ่มต้นหางานอะไรยังไงแบบไหนคือการหางานถ้าสมมติว่าเราไม่รู้จักใครเนาะเราก็สามารถไปติดต่อกับทางหลวงหรือว่ากรมแรงงานได้นะ Arbeitsamt ค่ะก็คือเราสามารถโทรนัดหรือว่าโทรทำ Termin เขาได้เลยแล้วก็ลองเข้าไปคุยกับเขาดูว่าเราอยากทำงานแบบไหนแล้วให้เขาลองหาให้คือเขาก็ไม่ได้หาว่าคุณต้องได้งานนั้นงานนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะคุยกับเราว่าเราเคยทำงานอะไรมาหรือว่า เราสามารถทำงานอะไรได้งานอะไรที่เราสนใจอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็จะปริ้นเนาะชื่อบริษัทต่างๆที่เขาดูแล้วว่าเราพอจะทำได้อะไรเงี้ยมาให้เราแล้วก็ให้เราลองไปติดต่ออะไรประมาณนี้ค่ะคืออย่างตัวเป้เคยไปติดต่อมาเช่นกัน ตอนนั้นเป้บอกว่าเป้ชอบงานทำความสะอาดเขาก็จะปริ้นงานตามโรงแรมมาให้เป้เนาะแต่เวลาเราไปติดต่อกับหลวงเนี่ยคือเราจะต้อง แจ้งไปหาเขาด้วยภายในระยะเวลากี่อาทิตย์หรือว่ากี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาปริ้นชื่อบริษัทมาให้เราอย่างตัวเป้เนี่ยคือพอเป้ได้งานปุ๊บเป้ก็แจ้งไปทางกรมแรงงานเนาะว่าเราได้งานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะสำหรับตัวเป้นะคะไม่ว่าจะเป็นงานไหนเนี่ยมันก็ดีทั้งหมดแหละในส่วนตัวนะในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะคือไม่ว่าจะเป็นงานทำความสะอาดงานนวดงานล้างจานงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเป้มองว่าทำงานอะไรก็ได้ขอให้มีงานทำแล้วก็ให้มีเงินเนาะเนี่ยค่ะก็ มีหลายๆคนก็เขียนมาถามเป้เหมือนกันนะว่าเป้มาอยู่เมืองนอกแล้วมาทำคลิปบอกว่าตัวเองทำงานทำความสะอาดเนี่ยไม่อายหรอเป้ก็บอกได้เต็มปากเลยค่ะว่าเป้ไม่เคยอายในสิ่งที่เป้ทำเนาะเพราะว่าตัวเป้เนี่ยเป้เป็นคนที่ คือมีงานทำก็ดีกว่าไม่มีงานทำไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานอะไรไม่ว่าจะเป็นงานที่ คือไม่ใช่งานตำแหน่งสูงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือตัวเป้ไม่ได้สนใจตรงนั้นตัวเป้สนใจที่รายได้มากกว่าค่ะคือถ้าเกิดว่าเรามีรายได้เราช่วยเหลือตัวเองได้เราเลี้ยงดูตัวเองได้เท่านั้นเป้ก็พอใจแล้วเนาะสำหรับงานอะไรเป้ก็ไม่เกี่ยงทั้งนั้นนะคะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะสำหรับวันนี้ก็เป้มีงานมาแนะนำเท่านี้เนาะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆที่กำลังหางานอยู่ขอให้หางานได้เร็วๆนะคะแล้วก็เรื่องภาษามันไม่ใช่ปัญหาหรือว่าเป็นอุปสรรคของพวกเราเลยจริงๆนะเพื่อนๆคนที่มาอยู่อาศัยอยู่ต่างแดนไม่ว่าจะเป็นประเทศเยอรมันหรือประเทศอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนสามารถหางานได้แล้วก็ทำงานได้นะถ้าไม่เกี่ยงงานนะคะบางคนอาจจะเป็นแม่บ้านแล้วเบื่อไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปหางานที่มันเป็น mini job ทำได้นะคะอย่างเช่น250 ยูโรหรือว่า200 ยูโร450 ยูโรโดยที่เราไม่ต้องเสียภาษีอะไรพวกนี้ค่ะเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนแล้วก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างแดนหรือว่าที่อยู่ในประเทศเยอรมันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ